สวัสดีครับวันนี้พบกับป๋องนครลำปางจะมาพูดถึงเตือนภัยพิบัติภัยพายุฝนฟ้าคะนองนั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็คือ 26 เมษายน 2567 24 ชั่วโมงข้างหน้าอากาศร้อนจัดเตือนพายุฤดูร้อนเหนืออีสานกลางตะวันออกพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนั่นเองครับสำหรับ 27 เมษายนถึง 1 พฤษภาคม 2567 นั้นก็จะมีการเตือนถึงอากาศร้อนจัด 2-3 พฤษภาคม 2567 จะเจอกับพายุฤดูร้อน 4 พฤษภาคม 2567 อากาศก็จะร้อนคลี่คลายลงไปในช่วงวันเวลาดังกล่าวนั่นเองครับอันดับแรกเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับว่าสำหรับวันนี้ก็คือความกดอากาศต่ำต่อเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันขณะที่มีแนวสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบางพื้นที่ด้วยนั่นเองครับเราก็จะมาเตือนให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงระวังการสัญจรผ่านในที่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองระวังฟ้าผ่าที่มีอันตรายต่อชีวิตและสัตว์เลี้ยงเกษตรกรก็ควรระวังความเสียหายที่จะอาจต่อเกิดขึ้นกับผลผลิตของท่านนั่นเองครับเตือนโรคลมแดดเนื่องจากอากาศร้อนถึงร้อนจัดหลีกเลี่ยงการทำงานหรือประกอบกิจการในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานดื่มน้ำสะอาดบ่อยๆด้วยนั่นเองครับ สำหรับภาคใต้ลมตะวันตกเฉียงเหนือและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนั่นเองครับมาดูทางด้านฝุ่นละอองภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูงส่งผลต่อสุขภาพของพี่น้องเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนลงทำให้การระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีมากนักนั่นเองครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกด้วยบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์กำแพงเพชรตากเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 23-30 องศาอุณหภูมิสูงสุด ถึง 43 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งด้วยส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศาอุณหภูมิสูงสุด 39-42 องศาภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปมีฝนฟ้าคะนอง20%เช่นเดียวกันของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศาอุณหภูมิสูงสุด 39-42 องศาภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางแห่งมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีตราดอุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศาอุณหภูมิสูงสุด 35-41 องศานั่นเองครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมี อากาศร้อนจัดบางแห่งมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาอุณหภูมิสูงสุด 35-40 องศาทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 1 เมตรนั่นเองครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนโดยทั่วไปมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาอุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนั่นเองกรุงเทพมหานครและปริมณฑลดวงอาทิตย์ตั้งฉากเวลา 12.16 นาฬิกาอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางแห่งมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 28-30 องศาอุณหภูมิสูงสุด 35-40 องศานั่นเองครับเราก็ข้ามมาดูวันที่ 27 ก็มีการเตือนอุณหภูมิจะสูงขึ้นเข้าสู่ช่วงที่ประเทศไทยมีอุณหภูมิสูงสุดอากาศร้อนถึงร้อนจัดระวังอันตรายจากโรคลมแดดหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานดื่มน้ำสะอาดบ่อยๆนั่นเองครับวันที่ 2-3 พฤษภาคม 67 อากาศก็จะแปรปรวนเตือนทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนั่นเองครับมาดูที่วันที่ 4 พฤษภาคมอากาศร้อนก็จะเริ่มคลี่คลายลงนั่นเองก็จะมีอากาศอุณหภูมิลดลงก็จะทำให้บรรยากาศเย็นขึ้นนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวกล่าวเรื่องราวเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศของประเทศไทยนั่นเองครับ